สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง วอร์ซอฟต์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่ใน part ของการรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ผมค่อนข้างที่จะตื่นเต้นพอสมควรนะครับ ที่จะได้รีวิวปืนกระบอกที่ไม่ค่อยมีใครเล่นในประเทศไทยแล้วกันนะครับ มันมันอยู่ในสายค่อนข้างไปทางสายเก็บซะมากกว่า ซึ่ง ก็หาคนเล่นได้ยากในในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เอาคนที่เอาไปลงสนามก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ คนปล่อยมือสองก็หาได้ยากอีกนะครับ ซึ่งในหมวดปืนแก๊สนะ ถ้าเป็นปืนไฟฟ้าก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นปืนแก๊สเนี่ยหาค่อนข้างยากนะครับ ปืนกระบอกนี้นะครับก็คือ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ SASS นะครับ เป็นปืนของทางกองทัพสหรัฐเนาะ นาวิกโยธินเขาใช้กันนะครับ เป็นปืนที่เรียกได้ว่ามาแทนปืน Rifle Bolt Action เนาะที่ที่ใช้มานานมากแล้วของกองทัพสหรัฐนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ยี่สิบสี่ เอ็ม สิบสี่ เอ็ม สี่สิบ อะไรพวกนี้นะครับ ปืนเนี้ยนะครับมาแรกๆเนี่ยก็คือโอ้ disrupt หมดเลย ก็คือมันมันยิงทั้งยิงแม่นด้วย แล้วก็คล่องตัวโคตรๆนะครับ ซึ่งสหรัฐเขาใช้กันมานาน ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ ปืนที่ผมบอกก็คือกระบอกนี้นะครับ ตัวนี้เป็น เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ SASS เนาะอย่างที่บอกไปเป็นงานของค่าย วี เอฟ ซี นั่นเองนะครับ เป็นปืนที่กระบอกโตมากนะครับ ยาวแบบโคตรยาวนะครับ ยาวน่าจะเกือบที่สุดของบ้านผมแล้วนะคิดว่านะครับ ด้วยความที่มันติดปลอกเก็บเสียงนะครับ อันนี้เป็นปลอกเก็บเสียงตรงรุ่นเนาะก็คือคือโมเดลเนี้ยนะครับที่เห็นอยู่นี้คือใช้ในกองทัพจริงๆเลยนะครับ มาพูดถึงตัว Airsoft กันบ้างนะครับ ตัวนี้เนาะอย่างที่บอกนะครับเป็นงาน วี เอฟ ซี ซึ่งจะเน้นไปที่ความสมจริงค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเรียกได้ว่าเป็นสเกลหนึ่งต่อหนึ่งซึ่งปืนจริงเป็นแบบมาเป็นแบบไหนก็คือตัวเนี้ยก๊อปมาเป๊ะๆนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำหนักก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ถือไปนานๆก็ค่อนข้างปวดแขนเนาะตัวนี้นะครับ ในตลาดจะมีอยู่สองแบบเนาะที่เป็นที่เป็นโมเดลประมาณนี้นะครับ ก็คืออย่างแรกคือ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือ เอส อาร์ ยี่สิบห้า เนาะซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีหลายเวอร์ชันนะครับ อย่าง เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ SASS เนี่ยจะเป็นตัวไรเฟิลซุ่มยิง ซึ่งจะเป็นแบบยุคเก่านะครับ ยุคประมาณ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับ ยุคยุคนู่นเลยอะ Gulf War สงครามอ่าวนะครับ แต่จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือตัว อี ซี ซี มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เป็นตัวที่แต่งให้มัน modern นะครับ พานท้ายจะไม่ใช่ fixed stock แบบ เอ็ม สิบหก แล้วนะครับ จะเป็นพานท้ายที่ ยืดหดได้นะครับ ซึ่งจะคล่องตัวมากกว่า แต่ก็หน้าตาจะเพี้ยนไปจากนี้ค่อนข้างเยอะ ส่วนในส่วนของ เอส อาร์ ยี่สิบห้า นะครับ ก็จะเป็นปืนสีดำนะครับ หน้าตาคล้ายๆกันนะครับ กระสุนเท่ากันนะครับ ขนาดเท่ากันก็คือ เจ็ดจุดหกสอง นะครับ เป็นของ NATO ก็คือนั่นแหละนะครับ สเกลหน้าตาเหมือนกันได้เลยนะครับ แค่ตัวนั้นเป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะมี อ่าศูนย์หยาบนะครับเป็นตัวเฉียงข้างออกมาเนาะอันนั้นก็จะแยกได้ระหว่าง เอส อาร์ ยี่สิบห้า กับตัว เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับระวังซื้อผิดนะเออ เอส อาร์ ยี่สิบห้า สีดำนะครับ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ จะสีทรายไม่มีสีดำนะครับประมาณนี้เนาะถ้าคุณจะแยกนะครับอ่ะเวลาเราซื้อมาเราได้อะไรบ้างนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ตัวสุดท้ายละผมคิดว่านั้นในประเทศไทยที่ที่ขายในในร้านนะครับในในในร้านต่างๆที่เป็นแบบร้านบีบีกันจริงๆนะครับที่จะแถมตัวปลอกเก็บเสียงของอ่าดูนึงนะของ Knight Armament นะครับที่เป็นปลอกเก็บเสียงยาวผมไม่แน่ใจว่ากี่นิ้วนะครับแต่ยาวมากในล็อตก่อนๆที่ที่สมัยก่อนเลยนะเขาจะแถมมาทุกตัวนะครับแต่ไม่รู้ทำไมเหมือนกันตอนนี้นะครับมันไม่แถมแล้วนะครับต้องไปซื้อไอ้ตัวนี้แยกเองนะครับราคาก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับซึ่งจะค่อนข้างแพงอันนี้ผมโชคดีมากที่ผมได้มานะครับแล้วก็ในราคาที่ค่อนข้างโอเคนะครับได้มาจากร้านไหนของไม่บอกเหมือนเดิมนะครับเออสงวนร้านไว้นะครับโอเคแหละผมได้มานะครับเปิดกล่องมาคุณจะได้ตัวปืนแบบนี้หนึ่งปืนเอ้ยไม่ใช่หนึ่งปืนหนึ่งกระบอกนะครับผมผมได้เก็บเสียงด้วยนะอย่างที่บอกแล้วก็อ่าที่ผมแต่งเพิ่มก็จะมี scope นะครับไม่ได้แล้วก็อ่าตัวประกับอ่าตัวเขาเรียกอะไรนะ cover cover rail ตัวนี้นะครับตัวปิดรางอ่ะไม่ได้นะครับแล้วก็อ่าตัว แฮนด์ไอเขาเรียกนะขาทรายก็ไม่ได้นะครับได้เป็นตัวปืนเปล่าๆมา โอเคครับหลังจากที่เราได้ฟังประวัติคร่าวๆแล้วก็รู้เรื่องของ part เดิมๆของมันไปแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูที่รายละเอียดตัวปืนนะครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุหรือรายละเอียดภายในของมันเนาะอ่ะเริ่มจากปากลำกล้องนะครับอย่างที่ผมบอกเนาะแรกๆที่ผมได้มานะครับยังไม่ได้ใส่เก็บเสียงเนี่ยมันก็จะเป็นตัวตัวปากลำแบบนี้มานะครับไม่แน่ใจว่าเป็น flash hider หรือว่าเป็น muzzle brake เนาะผมเรียกไม่ค่อยถูกนะครับประมาณนี้เนาะเป็น flash ผมคิดว่าจะเป็น flash hider นะครับต่อมานะครับมาดูที่รางหน้านะครับรางหน้าก็จะเป็นราง Picatinny เนาะครบเลยนะครับทั้งสี่ทิศเลยนะครับซ้ายขวาบนล่างครบเลยนะครับแล้วก็จะมีการสลัก marking ตรงนี้นะครับตรงนี้ฝั่งนี้ก่อนนะเออคุณจะเห็นเป็น marking อยู่นะครับตรงนี้เป็น marking ที่บอกว่าเป็นรางอะไรนะครับ ยู อาร์ เอ็กซ์ สี่ อันนี้เป็นราง ยู อาร์ เอ็กซ์ upper rail นะครับเออเป็นราง ยู อาร์ เอ็กซ์ นะครับประมาณนี้ ทีนี้ ต่อมานะครับคุณก็จะมาอยู่ในส่วนของ part ของ bolt bolt carrier นะครับเนาะส่วนนี้นะครับ คุณจะเห็นว่ามันจะมี ตัว marking นะครับ marking ที่เขียนว่า rifle เจ็ดจุดหกสอง ยู เอส เอส อ่าไม่ใช่ rifle เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ยู เอส เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ Knight Armament นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นบริษัทที่ผลิตเนาะแล้วก็ชื่อปืนด้วยนะฮะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า ไอ้โบลต์เนี่ยนะครับมันเป็นเหล็กไหมเนาะอันนี้ไม่เหล็กนะครับ ตัว อันนี้นะครับตัว Dutch cover ตัวนี้นะครับเป็นเหล็กนะครับไม่เหล็กดูดติดไม่เหล็กดูดติดนะฮะ ส่วนตัว body นะครับตัว body ไม่ใช่เหล็ก นะครับไม่ใช่เหล็ก ไม่ใช่เหล็กนะครับเหล็กดูดไม่ดูดไม่ติดนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็อ่ะตรงนี้ก็มีเป็น marking เนาะ select fire อะไรพวกนี้นะครับครบ grip ก็เป็นเดิมๆนะครับไม่ได้ไม่ได้มีการปรับแต่งอะไร ทางนี้ก็ไปต่อมา ต่อมาก็เป็นสต็อกนะครับเป็น fix stock แล้วตรงนี้ก็สามารถที่จะ ปรับอ่าปรับยืดหดตรงนี้ได้ด้วยนะครับแป๊บนึงนะขอหมุนก่อน อ่ะมันก็จะยืดหดออกมาได้ประมาณนี้นะครับไม่ได้เยอะหรอกเนาะสำหรับใครที่แขนยาวนะครับแต่ผมแขนสั้นเพราะนั้นผมจะ เอากลับเหมือนเดิมเนาะวิธีการทำวิธีการทำยืดหดก็คือหมุนลงมาก่อนคลายปุ๊บแล้วก็กดปุ่มนะครับแล้วค่อยดึงออกก็จะได้ นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ทีนี้มาอีก ฝั่งหนึ่งบ้างนะครับฝั่งนี้อ่ะเริ่มจากตูดมาเลยเนาะเหมือนเดิมนะครับตรงนี้จะมีติ๊กเกอร์ด้วยนะครับ made in ไต้หวันนะครับบอกเลยว่าสร้างมาจากไหนเนาะแล้วก็อ่ะ marking safe อะไรอย่างนี้ครบนะครับตรงนี้ก็จะเป็น marking อีกอันหนึ่งซึ่งเป็นร่องลึกงานดีมากนะครับเขียนว่า Stoner Rifle ยู เอส ยู เอส ศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าสาม นะครับสลักตรงนี้ซึ่งเป็น marking ที่คมมากเนาะทีนี้ อ่ะต่อไป นะครับ รางหน้าก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็มีเขียนตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับตรงรางหน้าตรงนี้จะเขียนว่า Knight Armament นะครับเป็นชื่อบริษัทที่ผลิตนะครับตรงตรงใต้ร้านพิคาตินี่ด้านบน นะครับซึ่งงานเนี่ยก็ ประกอบก็สวยดีนะครับ แล้วก็มี marking ตรงรางด้านบนด้วยนะครับที่จะบอกว่าใส่อยู่ตำแหน่งไหนเนาะเพื่อจะได้จำได้นะครับว่าครั้งต่อมาอะไรเงี้ยเราจะใส่ตรงตำแหน่งไหนนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีศูนย์หยาบมาให้ด้วย นะครับศูนย์หยาบแป๊บนึงนะ ศูนย์หยาบปุ๊บตั้งมาแบบนี้ นะครับซึ่งอันเนี้ยก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับแต่ถ้ามองด้านหลังไปตรงนี้มันจะมีอ่าบอกอยู่นะครับว่า up up อะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาขึ้นเอาลงอะไรก็ว่าไปอันนี้ก็ปรับได้นะครับแต่ส่วนใหญ่เราไม่ ไม่ได้ยิงด้วยศูนย์หยาบไปแล้วเพราะนั้นผมไม่เคยใช้มัน นะฮะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับในส่วนของ รายละเอียดตัวปืนคร่าวๆนะครับในส่วนของภายนอกนะทีนี้เดี๋ยวเรามา ว่ากันในส่วนของภายในบ้างดีกว่านะครับวิธีการถอดประกอบของเจ้าตัว เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ก็เหมือนกับ เอ อาร์ สิบห้า ทั่วไปนะครับตรงนี้นะครับหันมาฝั่งนี้ต้องหันฝั่งนี้เลยเออ ตรงนี้นะครับมันจะมีสลักอยู่ให้คุณกดเข้าไปนะครับใช้มือกด มันไม่ค่อยแน่นมากเนาะไม่ต้องเอาอะไรตอกก็ได้นะครับปืนจะได้ไม่ค่อยช้ำ อ่ะแล้วก็ดึงสลักจากฝั่งนี้นะครับก็ถอดออกได้แล้ว อ่ะประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวผมถอดโบให้ดูก่อน ปึ๊บ อ่ะ เรียบร้อย เรามีแม่เหล็กเนาะ test เหมือนเดิมนะครับตรงนี้เป็นเหล็กนะครับก้านนี้เป็นเหล็ก เป็นเหล็กทั้งชิ้นนะครับแม่เหล็กดูดติด nozzle ก็ปกติเนาะส่วนอันนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าอลูหรือเปล่าแต่มันมีความหนึบๆเหมือนดูดๆเหมือนกันนะครับแต่มันไม่ใช่เหล็กนะครับไม่ใช่เหล็กไม่ใช่เหล็ก อ่ะไม่ใช่เหล็กนะครับ มีเหล็กส่วนเดียวนะครับก็คือส่วนด้านบนตรงนี้ นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ ต่อมา ตัว charging handle นะครับตัวนี้ก็ไม่ใช่เหล็กเหมือนกันนะครับไม่ใช่เหล็ก ไม่เหล็กดูดไม่ติดเหมือนเดิมนะฮะ ทีนี้เราจะมาดูตัว lower กันนะครับตรงไหนเป็นเหล็กบ้าง ตัวนี้ buffer ไม่ใช่เหล็ก นะครับไม่ใช่เหล็กไม่ใช่เหล็ก อ่ะทีนี้มาดูไกบ้างไกนะครับก็ไกเป็นเหล็กทั้งชิ้นเลยนะครับแล้วก็ part ตรงที่เป็นสีดำๆตรงนี้นะครับเป็นเหล็กทั้งหมด นะครับไกปืนก็เป็นเหล็กแล้วก็ขึ้นชื่อว่า วี เอฟ ซี นะครับจำลองของจริงค่อนข้างที่จะเป๊ะเนาะไกค้อน hammer อะไรเงี้ยนะครับคล้ายๆของปืนจริงเลยเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับชุดอ่า lower ทีนี้มาดู upper บ้าง upper upper ก็ไม่มีอะไรอ่ะเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกไปตรงไหนเป็นเหล็กบ้างเนาะก็มีแค่ตัวตัว cover อ่าตัว dust cover ตรงนี้แค่นั้นนะครับที่เป็นเหล็กนอกนั้นก็ไม่ใช่เหล็กนะครับแต่บอกไว้เลยว่าวัสดุโอเคนะครับไม่ไม่ได้ขี้เหร่นะครับเรียกได้ว่าดีเลยแหละเนาะ โอ้ยเพราะพริ้งเว้ยนะครับ <laughs> ค่อนข้างที่จะเสียงเพราะมากเนาะอ่ะโอเคปืนพร้อมปืนเคลียร์นะครับไม่มี magazine เพราะนั้นผมเอานิ้วเข้าไกลได้บางจังหวะนะเออประมาณนี้นะครับ อ่า อ่ะโอเคทีนี้หลายคนจะสงสัยว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยใส่ยังไงนะครับซึ่งถ้าเป็นตัวอีกตัวหนึ่งอ่ะที่เป็นตัว อี ซี ซี อ่ะนะครับมันจะใส่ไอ้ตัวนี้ไม่ได้นะครับมันมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อใส่ตัวเก็บเสียงยาวแล้วนะครับตัวนั้นมันจะพอใส่เข้าไปอ่ะมันจะตันนะครับซึ่งมันจะใส่ไม่ได้แล้วลำกล้องก็จะสั้นกว่าเนาะวิธีการใส่นะครับให้คุณหมุนตัว ปล่องลดแสงออกนะครับทีนี้เราก็หยิบตัว ตัวท่อเก็บเสียงมาเนาะตรงนี้มันจะมีเขี้ยวล็อกของมันอยู่นะครับดึงขึ้นนะครับแล้วก็หันไอตัวตัวล็อกเนี่ยนะครับขึ้นขึ้นส้นฟ้านะครับแล้วก็ครอบเลยครับ อ่ะครอบปุ๊บมันจะเข้าพอดีเลยจากนั้นก็กดตัวล็อกเข้าไป เรียบร้อยครับอยู่แล้วอยู่แล้วนะครับแค่นี้เองอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดของ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ SASS คร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปวัดประสิทธิภาพของมันกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มกระสุนแล้วก็ ระยะทำการของมันนะครับว่าปืนที่มันลำกล้องยาวขนาดนี้นะครับมันแม่นหรือเปล่าเนาะจะได้ตัดสินใจกันนะครับที่จะเลือกซื้อเนาะแล้วโบเดี๋ยวผมจะมาบอกข้อดีข้อเสียของเจ้าตัวนี้นะครับและเหตุผลว่าทำไมไอ้ตัวเนี้ยนะครับถึงไม่ค่อยมีใครเอาไปลงสนามกันนะครับมันมีเหตุผลอยู่นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวไว้ติดตามหลังจากทดสอบครับไปชมกันเลย
โอเคครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน แนวยิงแล้วนะครับ ซึ่งผมค้นพบว่า scope ผมตัวเนี้ย มันปรับซ้ายซ้ายขวาไม่ขยับเลยนะครับ บนล่างยังพอได้แต่ซ้ายขวาไม่ขยับเลย เพราะนั้น ผมอาจจะต้อง เล็งเผื่อเอาเอง นะครับ เพราะขี้เกียจไปเปลี่ยนกล้องละ โอเคออกปกติ จืบ ในระยะประมาณสิบเมตรนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะลองยิง same point hit เรียบร้อยนะครับ ยี่สิบ นัด อันนี้ระยะ สิบ เมตร ถึง สิบห้า เมตร เดี๋ยวค่อยมาดูเป้าเนาะ ต่อไปนะครับ เราจะ ยิงที่ระยะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ ห้า เมตรนะครับ ซึ่งจะเป็นระยะที่ ค่อนข้าง ยิงยากเนาะ แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมลืมบอกคุณผู้ชมไปนะครับ คือ เอ็ม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เนี่ยมันมี ปลดแม็กสองฝั่งนะครับ จะปลดฝั่งซ้ายก็ได้ฝั่งขวาก็ได้เนาะอย่างฝั่งนี้นะครับ กดปุ่มนี้ โอเคครับ ปืนพร้อมที่จะยิงแล้ว นะครับ ไม่รู้ว่า footage ที่ GoPro มันจะใช้ได้ไหมนะ เพราะว่ากล้องมันรับ recoil ไม่ค่อยไหวนะครับ โอเค พร้อม อืม กระสุนค่อนข้างดำลงนะครับ เดี๋ยวผมจะ ยิงชดเชยขึ้นหน่อย Same target นะครับ แต่ว่า ด้วยความที่ ผมตั้งศูนย์ในตัวนี้ไม่ค่อยได้นะครับ มันก็เลยต้องยิงเผื่อเยอะนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงเนาะ แล้วก็ footage จาก GoPro นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ กล้องเบี้ยวไปแล้วนะครับ ถ้าใช้ได้จะใช้นะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเก็บเป้าแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปความพึงพอใจสำหรับปืนกระบอกนี้กันนะครับ ไปเลย
โอเคครับ เราก็กลับมายังห้องรีวิวของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปภาพรวมของเจ้า เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ให้คุณผู้ชมฟังแล้วกันนะครับ ว่าผลที่ได้มันเป็นยังไงเนาะ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเป้าที่ผมไปเก็บมานะครับ สองระยะก็คือผมตีเป็น สิบ เมตรกับ สิบห้า เมตรนะครับ อันนี้มาเริ่มที่เป้า สิบ เมตรก่อนนะครับ เป็นการยิงที่ไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ เพราะว่าเนาะอย่างที่ผมบอกนะครับ scope ไม่ค่อยดี มันปรับซ้ายขวาไม่ได้นะครับ ช่างมันไม่เป็นไร อ่ะ ทีนี้มาดูนะครับ อันนี้คือการยิงถล่ม ยี่สิบ นัดนะครับ ไม่รวมสองอันบนเนาะ จากที่ผมนำนับดูนะครับ ก็เข้าเป้าน่าจะเกือบหมดนะครับ อ่า น่าจะ น่าจะเข้าเกือบหมดนะครับ อาจจะมีบางลูกที่มันซ้ำ target ไปด้วยนะครับ ซึ่งคุณจะเห็นว่าโอเคแหละมันไม่อยู่ตรงกลางนะครับ แต่ว่าเป้าเนี่ยจะค่อนข้างกระจุกตัวอยู่ทาง ซ้ายผมนะครับ มือซ้ายผมนะครับ ก็กระจุกตัวกันดีนะครับ ซึ่งระยะ สิบ เมตรก็ไม่ขี้เหร่นะครับ ในในระยะนี้เนาะ เอออาจจะแล้วก็เข้าเลขสิบด้วยนะครับอ่ะตรงนี้อาจจะเป็นผมกำลังหาเป้าอยู่เนาะว่าลูกมันไปตกตรงไหนนะครับ มันก็เลยยิงออกมาค่อนข้างขี้เหร่นิดนึงนะครับ อันนี้ก็ให้เห็นเฉยๆนะครับ ว่าโอเคกลุ่มกระสุน สิบ เมตรไม่ได้แย่นะครับ ทีนี้ มาดู สิบห้า เมตรบ้าง นะครับ สิบห้า เมตรก็ จะเห็นว่าอันนี้นะครับตกอยู่ล่างซ้ายเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้ปรับเป้าตามนะ ผมใช้ scope เดิมนะครับ ที่ยิงเป้า สิบ เมตร ซึ่งพอเลื่อนออกไป ห้า เมตรอ่ะทำให้กระสุนมัน drop ลงข้างล่างนะครับ จากนั้นผมก็ค่อยๆปรับชดเชยมาเนาะ มันก็โดนตรงนี้อีก สาม นัดนะครับ แล้วก็ขยับไปโดนเป็นด้านบนเพิ่มนะครับ แล้วก็อีกลูกหนึ่งโดนตรงนี้เลยนะครับ อ่า โดนตรงนี้นะครับ ซึ่งโอเคแหละนะครับ มันถือว่าน่าพอใจแล้วกันเนาะสำหรับตัว DMR นะครับ อาจจะไม่ได้แม่นยำมากนัก แต่ก็คือมันสามารถที่จะยิงเป้าระยะไกลแม่นอยู่นะครับ ก็ไม่ได้แย่เลยนะสำหรับ สิบห้า เมตร ซึ่งระยะอื่นนะครับ แล้ว ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็บ้านผมยาวไม่พอนะครับ จริงๆมันก็ยาวพอแหละนะ ถ้า ถ้า ถ้ายิงจากนู่นเลยหลังบ้านนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือพายุเข้าฝนตกก็เลย น่าจะทำไม่ได้นะครับเออประมาณนี้แล้วกันเนาะอันนี้ก็คือโอเคกลุ่มเป้าอย่างที่ไปเก็บมานะครับสิบเมตรกับสิบห้าเมตรทีนี้เหลือเรามาพูดถึงเรื่องข้อดีข้อเสียของเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับเราเริ่มกันที่ข้อดีก่อนแล้วกันเนาะก็ข้อดีนะครับร้อยแปดพันประการเนาะโมเดลสวยปืนสวยนะครับความแม่นยำไปไปวัดไปวาได้นะครับไม่แย่งานประกอบดีนะครับ fitting โอเคดีนะครับไม่คลอนแคลนไม่งอนแง่นแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของการแจมสักเท่าไหร่เนาะจริงๆอ่ะคุณผู้ชมถ้าถ้าดู footage ตอนผมยิงนะครับคุณจะเห็นว่ามันจะมีจังหวะหนึ่งที่ลูกมันอ่ะ อ่าเหมือนมันไม่รู้มันหลุดมาจากไหนเหมือนกันแล้วมันเด้งเข้าไปในรังเพลิงอ่ะนะถ้าเป็นกระบอกอื่นอ่ะน่าจะแจมนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากระสุนปริศนาลูกเนี้ย มันไปอยู่ไหนเพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับฟุตนั้นไม่ได้ตัดนะคือมันยิงไปแล้วปืนไม่แจมเลยนะครับไม่รู้ว่าลูกไอ้ลูกนั้นมันหายไปไหนด้วยเพราะผมเพราะผมหลังจากยิงเสร็จอะผมก็มาถอดดูนะครับก็ไม่เจอลูกนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกมันไปไหนนะครับแสดงหรือไม่มันก็เคี้ยวแตกไปแล้วนะครับช่างมันเถอะเนาะเอาเป็นว่ามันต่อต้านการแจมได้ดีแล้วกันนะครับอ่าสำหรับ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ เนาะ ทีนี้มาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับข้อเสียเด่นๆเลยปืนเนี้ยนะครับ มัน มันให้ในในกรณีผมแล้วกันนะเอาเคสผมนะครับผมผมเนี่ยผมได้ตัว เก็บเสียงนี้มานะครับปัญหาของเจ้าตัวนี้คือท่อมันอะมันยาวไม่พอนะครับคุณจะเห็นว่าอ่ะนี่ดูปากลำกล้องนะปากลำกล้องเนี่ยมันยาวยาวแค่นี้ นะครับมันยาวแค่นี้ ซึ่งท่อท่อทองเหลืองมันอะยาวประมาณครึ่งหนึ่งของตัวนี้ นะครับครึ่งหนึ่งของปากลำกล้องที่แท้จริงก็คือครึ่งหนึ่งก็อยู่ประมาณตรงนี้นะครับปัญหาคือ ไอ้ท่อเนี่ยนะครับมันสวมเข้าไปแล้วอะนอกจากมันจะครอบท่อเดิมไปแล้วอะมันยังยาวเพิ่มไปอีกนะครับปัญหาที่ตามมาก็คือลูกมันออกไม่พ้นปากท่อนะครับเพราะอะไรถึงออกไม่พ้นนะครับ ด้านใน ด้านในของเจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดู อ่ะขอแกะกันนะ ด้านในของเจ้าตัวนี้นะครับจะมีสำลีซับด้วยสองจุดนะครับประมาณสี่ชิ้นทั้งหน้าทั้งหลังนะครับแล้วก็มีไอ้ตัวนี้อีกนะครับที่จะปิด ปิดล็อกนะครับก็คือมันจะมีรูออกแค่นี้นี่รูเล็กๆเลยนะครับพอเราปิดปุ๊บ อ่ะ พอเราปิดนะครับ พื้นที่ที่รูจะออกอ่ะก็ลูกจะออกนะครับก็เหลือแค่นี้ อ่ะ ปัญหาคืออะไรพอลูกนะครับวิ่งมาเนาะตอนแรกมันวิ่งเป็นเส้นตรงอย่างนี้ใช่ไหมตอนมันออกจากท่อนะครับวิ่งเป็นเส้นตรงปุ๊บทีนี้ท่อทองเหลืองอ่ะมันสิ้นสุดไปแล้วนะครับปัญหาของบีบีกันก็คือลูกมันจะแกว่งเนาะด้วยความที่ลูกมันเบานะครับมวลมันเบามันไม่ใช่ลูกตะกั่วนะครับทำให้ลูกมันส่ายอยู่ด้านในนะครับพอส่ายปุ๊บพอยิงมาก็เลยชน ชนปากตรงนี้นะครับทำให้ลูกมันแตกข้างใน ซึ่งทำให้อ่ายิงไม่ยิงไม่พ้นนั่นแหละนะครับ วิธีแก้ของผมก็คือโอเคแหละผมผมก็เลยหมุนอันนี้ออกนะครับเพื่อขยายช่องให้มันใหญ่ขึ้นแค่นั้นนะครับ ก็สามารถที่จะยิงออกไปได้แล้วนะครับ ถามว่าเป็นข้อเสียไหมมันก็แอบเป็นข้อเสียเนาะจริงๆเราซื้อปืนมาเราคาดหวังที่ว่าเออมันยิงแล้วมันควรจะพ้นอะนึกออกปะเออเราเราเราซื้อมาแล้วอ่ะยิงยิงมาคุณดีไซน์มาแบบเนี้ยมันก็ควรจะยิงเริ่มพ้นใช่ป่ะแต่มันไม่พ้นก็โอเคหักคะแนนไปนะครับ อันนี้ถือว่าผมหักนะเพราะว่ามันเป็นที่ที่ตัวปืนมาเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือปืนกระบอกเนี้ยนะครับ มีประวัติ ในในการลงสนามแล้วกันเนาะอันนี้ผมเห็นผมเห็น ต่างชาติเขาเล่นนะครับ ถือว่าอันนี้ผมยังไม่เจอกับตัว แต่ว่าเอาไว้เป็นเตือนแล้วกันนะครับ ก็คือเขาบอกว่าด้วย body มันนะครับไม่ได้เป็นเหล็ก ซึ่ง body ตัวเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันทำมาจากอะไรอ่ะไม่รู้เป็นไนลอนหรือเป็นอะไรสักอย่างอ่ะนะครับน้ำหนักมันไม่ได้หนักเนาะมันเบา พอเรายิงไปหนักๆแล้วอะครับมันทำให้ body มันเกิดอาการร้าวนะครับพอร้าวปุ๊บมันก็ทำให้ body แตก อันเนี้ยก็น่ากลัวเหมือนกัน อันนี้ผมก็กลัวอยู่เหมือนกันว่ามันจะเป็นนะครับปืนนี้ผมก็เลยไม่ได้เอาลงสนามเนาะก็เลยยิงอยู่บ้านเฉยๆหรือไม่ก็แขวนเลยนะครับเพราะนั้นกระบอกเนี้ยอาจจะไม่เหมาะสำหรับลงสนามมากขนาดนั้น แล้วก็ด้วยความที่กระสุนก็นะฮะยี่สิบ ยี่สิบนัด ซึ่งน้อยมาก ถ้าเทียบกับปืน เอ อาร์ ปกตินะครับ มันก็เลยไม่เหมาะที่จะลงสนามนั่นเองเนาะแล้วด้วยราคาด้วยนะครับ ราคาของกระบอกเนี้ย ผมซื้อมาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ใบเทานะครับ ประมาณนั้นราวๆนั้น ยี่สิบ กว่าๆนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ไปเท่าไหร่แล้วนะครับ อาจจะ ยี่สิบเอ็ด แล้วมั้ง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แล้วมั้งผมไม่แน่ใจ นะฮะก็เลยอาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ ถ้าคุณจะเอาไปลงสนามเนาะราคามันแพง อ่ะสำหรับ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ ถ้าให้คะแนนเจ้ากระบอกนี้นะครับอย่างที่บอกเนาะภาพรวมมันโอเคมากนะครับ มีปัญหาแค่จุดเดียวคือยิงไม่พ้นนี่แหละนะครับ ผมเลยหักประมาณ ผมให้ประมาณสี่ดาวครึ่งแล้วกันนะครับ ประมาณให้เป็นสี่ดาวครึ่งเพราะว่าโอเคแหละไอ้ตัวเนี้ย สามารถเอาไปแก้ได้นะครับ ก็คือเราเพิ่มความยาวท่อทองเหลืองขึ้นไปอีกนะครับให้ให้มันสุดตรงจนจนถึงปาก เก็บเสียงเลยนะครับ ก็จะช่วยให้ลูกมันพ้นท่อแล้วก็แม่นขึ้นในระยะไกลด้วยสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ อยากดูกระบอกไหนของผมอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ แล้วก็ถ้าใครนะครับเจ้าไหนเป็นสปอนเซอร์ตัว scope cam ให้ผมผมจะขอบคุณมากนะครับ เพราะว่าเราใช้ GoPro ถ่ายแบบมุมมุมซูมยิงเป้าอ่ะคือมองไม่เห็น ผมลองแล้วมันไม่ไหวนะครับ หรือไม่อนาคตเดี๋ยวผมก็ไปหา scope cam มาใส่เองสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนที่ไฟมันจะตกไปมากกว่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ